อันนี้เป็นเขมรมาได้แล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นของเขาแนะนำ โอเค มดแดงไฟเชียงของครับสี่บอก มดแดงไฟเชียงของสี่บอก โอเค หยิบบอกหนึ่งเบอร์หนึ่ง โอเค มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดหนึ่งบอก นี่ สื่อเหลืองหลังวัด5บอกครับ โอ้แม่นได้5บอกลีลาวดี ลีลาวดี1 2 3โอเค เจ้าพ่อผางัว ผาก็ผางผาเนาะ ผางัว ผางัวสงสัยหยิบไปเลย โอเค ทีมงานประกายแสง1 2ครับ ประกายแสงที่เสื้อดำคือ ที่สองคนนะ ดาวทอง ดาวทองสอนเพชรด้วยกันเลย1 2โอเค โอเค วัยรุ่นมือดำ1 2ดำ เหนือฟ้า1 2ครับ เหนือฟ้าครับ เหนือฟ้า1 2ไปไหนเหนือฟ้า สองบอก สองเบอร์ โอเค น้องไม้เมืองดี1 2ครับ เชียงคำไม่ธรรมดาครับ ขี้เฝ้าครับ ขี้เฝ้า พี่มาผีขี้เมียงวะ โอเค เพชรอัศวินครับ ประดูทองครับ ประดูทองมาแล้วครับมา ข่าวว่าประดูทองเฮือไปเลยอ่ะตอนนี้มันเป็นบอกไฟแล้วครับ ประดูทอง1เบอร์ นะไหน แม่นได้ วัดมงคลรัตนารามห่างดงครับ1บอกครับ
ไม่ได้ดีกัน สีกองอ่ะใส่สีกันอ่ะ
นี่ เทคโนสีดอนชัยครับ นี่ มังกรห้าเล่มครับ ครบก่อน หกเล่มก้า โอเค ลำไยเล็กครับ12นี่วางนี่เลยวางนี่วาง วางนี่ก่อน242กระซิบรักน่าน โอเค ดาวเด่นนครน่าน12น้องน่านมา ฮะ โอ้สามกัน อันนี้อ๋อไม่ละนี่23เอาเติมมารู้เนาะ ถูกต้องละ สู้เนาะสู้ได้ก็สู้เนาะ แต่เขาก็เฮาเนาะ ต่อไปบารมีเท้าสุวรรณนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราสักกำเนาะ
เบอร์ที่8นะครับ
เบอร์7นะครับเข้าสู่เอา
ฮะ เดี๋ยวเบอร์7เบอร์7 เบอร์ 7 นะครับ
เบอร์ 7 เบอร์ 7นี่เป็นนัมเบอร์ที่10นะครับ11ก็เตรียมตัวไว้ถ้ามีนะครับ มาละ มาละซ่อนแซดมาละ20คะแนน ต่อไปเบอร์11ครับ โอ้ลอง ออกมาละเอาเร็วเนี่ย อันนี้มันแตกแล้วคืนนี่ ผลคืนละแตกมันแตกแล้วคืน บอกไฟบอกนี้ ตีจิมานะครับตีเดี๋ยวก้นมดนะครับ ควันดำนะครับห่างใจได้นะครับ ตั้งกลางมาเริ่มดิ่งใต้เริ่มมีอาการเสียนะครับไฟตรงนี้นะครับ68คะแนนนะครับ ต่อไปเบอร์27ครับ ลงสู่สนาม28เตรียมตัวว่าถ้ามีนะครับ นำเบอร์ที่28นะครับ29เตรียมตัวนะครับถ้ามีนะครับ โอ้ นะถือว่าแล้ว มัน10 ปี20 ปีแปลงกันเตื้องนะครับมันจะแตกนักครับออกไปนะครับแห้งกับบัได้นะครับความเป่ามันยาวนะครับ20คะแนนนะครับ29ครับลงสู่สนามครับ เบอร์ที่เบอร์เรสเป็นเบอร์ที่29 30เตรียมตัวว่าถ้ามีนะครับ
โอ้ งามงามงาม
ขึ้นมาจับใจนะครับก็มาใส่นะครับ วิ่งได้นะครับ ยังกับกว้างแกเตื้อนะครับแต่ทางใต้ก็มีอากาศอยู่นะครับ ที่จุดงานเรื่องนี้ก็ดีกว่าคนบนนะครับตั้งไว้อยู่80คะแนนนะครับ แต่พอไฟเม็ดนี้คะแนนสูงๆมันจะไป90ปลายก็นะครับ
อ๋อ30นะครับ
ไฟแสงใต้80คะแนนนะครับ90ปลาย
โอ้
ท้ายมีการยื่นแหงตัวนะครับไฟวันนี้นะครับ75คะแนนนะครับ ต่อไป31ครับลงสู่สนามครับ
เบอร์ 30 75คะแนนนะครับ
ถ้าเป็นไฟ 60 40ครับเพิ่มประมาณ65อันนี้เป็นไฟเม็ดนะครับ30ปลายละ
32 ครับ
50 กับ60
<laughs> เบอร์33นะครับ
โอ้ซ้ำห้าซ้ำเต็มเป้าอ่ะเนาะ <laughs> 20คะแนนนะครับลูกออกมา ข้างขาวจะบีล่าวะดู เบอร์ที่จะจุดประเดี๋ยวนี้เป็นนัมเบอร์ที่34ครับในข้างใน เบอร์ที่จะจุดประเดี๋ยวนี้เป็นนัมเบอร์ที่35นะครับ นี่ละฮะ ขึ้นเสานะครับท้ายที่เป็นแถวๆนี้ครับ60คะแนนนะครับ36ครับลงสู่สนามครับ ต่อไปออกตุ้นนะครับออกตุ้นจุดนะครับต่อไปแบบนี้นะครับ20คะแนนนะครับ ถือว่าแปลกนะครับ ต่อไปเบอร์28ครับ เข้าไปครับ38เบอร์38เข้าไปก่อน มีละฮะ3มาละ39ก็เตรียมตัวไว้ถ้ามีนะครับ เบอร์ที่จะจุดเบอร์นี้เป็นนัมเบอร์ที่38นะครับ ต่อไปที่จะจุดวันนี้เป็นนัมเบอร์ที่38พร้อม ก็เริ่มมาเป็นเพราะว่าที่จุดมาดีกว่าเพื่อนมดนะครับ ลูกวิ่งได้นะครับดอกพอใสนะครับการวิ่งดีนะครับแต่ตายมีฮันน้อยครับไปตรงนี้นะครับ85คะแนนนะครับ ต่อไป39ครับต่อไปตัวนี้ต้อง90ปลายขึ้นไปก็เด้อ1 2 3 4 5นะครับ ครับลูกวิ่งโดดขึ้นมานะครับ วิ่งใจได้นะครับนิ่งๆจะดีกลางดีนะครับท้ายในการท่านน้อยนะครับไว้แบบนี้นะครับ88คะแนนนะครับ แต่ที่ท้ายมีนักเนาะแต่ตะพีน้อยเดียวครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเคี่ยวกันแล้วครับ ต่อไปเบอร์40ครับ ลูกวิ่งได้ลูกกว้างได้นะครับ ใส่ก็ใจได้นะครับแต่มีท้ายฮันนิ้วนะครับไปแบบนี้นะครับ93คะแนนนะครับ ไป41ครับลงสู่สนามครับ ห้ามจุดก่อนกรรมการบอกนะครับ ได้นะครับแต่ควันดำเนาะ ลูกส่งควันดำเนี่ยท้ายมีการทำน้อยนะครับไปตรงนี้นะครับ70คะแนนนะครับเบอร์42พร้อม ต่อไปที่จะจุดบริเวณนี้เป็นนัมเบอร์ที่43นะครับ44ก็เตรียมตัวไว้นะครับท้ายสายนวลรอ นะครับไปแบบนี้นะครับ83คะแนนนะครับ ต่อไป 44ครับลงสู่สนามครับ เอาหมอนนะครับก่อนนะครับ
ว้าว
เมินนะครับ แต่ดอกยังบ่แน่นเตเตอร์นะครับอาศัยลูกควันลูกวิ่งลูกเมินนะครับ ควันยังบอกพอดำเต้าบอกตะกี้นะครับตะกี้ควันดำนักนิดหน่อยครับบอกนี้ได้85คะแนนนะครับ ต่อไป45ครับลงสู่สนามครับ เปิดผลแตกกันไป45บอกนะ ไฟออกต้นนะครับ20คะแนนนะครับ ต่อไปเบอร์47ครับลงสู่สนามครับ นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
เบอร์ 48
48 พร้อม
โอ้ <laughs>
จมมาพอยังบอกไฟ60ขึ้นนะครับ ได้กว้างนะครับ แต่ว่าท่านตั้งใต้เกือบลงมาได้นะครับไฟตรงนี้นะครับ สีตั้งใต้นะครับ79คะแนนนะครับ มันลงกลับมาได้นะครับไฟนี้นะครับแต่ยังได้อยู่นะครับ